สวัสดีครับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่านะครับ ในบรรยากาศที่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ <coughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตมันสำปะหลังนะครับมาอัปเดต มันสำปะหลังนะครับมื้อนี้ หลังจากที่เฮา ฉีดพ่น 4Tree ไปแล้วนะครับ2ครั้งนะครับ มันสำปะหลังก็อยู่ที่3 เดือนกว่านะครับ ก็จะพาพี่น้องมาส้มนะครับมาอัปเดตนะครับนี่ครับ <coughs> มาส้มนะครับ กับวิธีไอ การฉีด 4Tree มันดียังไงนี่ครับเบื้องที่นี่ครับ2
นี่ครับ
เดือนไอฉีด2ครั้งนะครับนี่ประมาณ3 เดือนกว่าๆนะครับนี่ประมาณ3 เดือนกว่าๆนะครับนี่ มันสำปะหลัง
ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับมันสำปะหลังครับ
ครับ
มันอายุจักเดือนนะ3 เดือนเนาะ
ครับ
ครับ
3 เดือนกว่าๆนะครับ
3 เดือนกว่าๆนะครับพี่น้องครับเบิ่งลักษณะใบนะครับ
ครับ3 เดือนกว่าๆครับเบิ้งยอดนี่ครับเบิ้งยอดยัง
เบิ่งใบเบิ่ง ยอดนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับในระดับนี้ครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ เป็นหัวไฮปลายนาเนาะ
ครับ
นะครับเป็นหัวไฮปลายนาเป็นไฮเป็นป่าที่บุกเบิกเนาะ
ครับ
นะครับกับบรรยากาศตอน
แปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ15
เช้าๆมื้อนี้นะครับ
ไร่นะครับแปลง
แปลงนี้อยู่ที่15 ไร่พันธุ์มันที่เราเห็นอยู่นี่เป็นพันธุ์เอียงครับ
พันธุ์ก้านแดงครับครับพันธุ์ก้านแดงนะครับ
พันธุ์การแดงนะครับพี่น้องครับนี่ครับ
ครับ
ทักทายพี่น้องไล่มองไล่บอลน้ำแน่ก็แล้วกันนะครับ
ก็ หลายคนก็ว่าเอาบ่มีพันธุ์อื่นบ่ครับหลายคนก็ว่าบ่มีพันธุ์อื่นมันก็แบบว่ามันบ่ถือกับสภาพ ดินของเขตเฮาเนาะ มันก็บ่ค่อยงามปานใดนะครับ ก็เลยมันถือกับอีแดงนะครับอีแดง เป็นหัวดีนะครับ
ครับเป็นพันธุ์อีแดงนะครับผมเป็นพันธุ์
ครับ
อีแดงรถง้อนะครับพี่น้องครับนี่เอาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่นะครับให้เกียรติติดตามรับชมนะครับทาง
ครับ
YouTube เนาะ
ครับ
นะครับนี่นะครับ นี่ครับโอ้ต้นงามดีครับนี่คุณนะใบเขียวหนาดำ
ก่อนอื่นก็ ขอบคุณแฟนๆครับ FC นะครับติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์พ่อวัฒนานะครับ มื้อนี้เฮาก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆนะครับ
ใบเขียวงามดีเนาะ
หลังจากที่เฮา ปลูกมาแล้ว3 เดือนกว่านะครับ จะพาพี่น้องมาอัปเดตจนฮอดถอนนะครับ หลังจาก3 เดือน4 เดือน5 เดือน นะครับเฮาก็จะพาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆนี่ บางทีครับซุ่มนี่ครับนี่มันครับ
ความสูงอยู่ที่ประมาณ2 เมตรเนาะ
ประมาณ2 เมตรแล้วครับตอนนี้
2 เมตรนะครับ
ครับประมาณ2 เมตรแล้วครับนี่ครับ
แต่ว่าแตกงานแล้วนะสิอยู่ตัวเลยเนาะ
ครับแตกงาเลยครับนี่ครับนี่ครับ คิดว่าน่าจะอยู่ตัวแล้วครับนี่
นะครับ ครับ
มันอยู่ที่ประมาณ3เกือบ4 เดือนนะครับนี่ประมาณเกือบ4 เดือนนะครับ
เกือบ4 เดือนนะครับมันสำปะหลัง
ครับมันก็เหลืออยู่ประมาณอีก7 เดือนนะมั้ง
อ๋อเหลือประมาณ7
ประมาณ
เดือนเนาะเท่านั้นสิได้ขุดเนาะ
ครับ ครับเขายังสิได้ถอนครับนี่ครับ
นะครับ
ต่อไปเขาก็อาจจะระเบิดหัว เพราะว่าตอนนี้เพิ่นเริ่มสร้างหัวแล้วครับ ก็เลยอยากให้เพิ่นแบบว่าหัวใหญ่ หัวใหญ่แล้วก็หัวดกหัวหนานะครับนี่ครับ
นะครับ คิดจังไดจะสิหัวใหญ่เนาะนะ
ครับแล้วก็ให้เพิ่นมีแป้งนะครับนี่เพิ่นมีแป้งนะครับ
นะครับ นี่สังเกตเบิ่งอันนี้เป็นพันธุ์ก้านแดงเนาะ
ครับพันธุ์ก้านแดงนะครับ
นะครับสังเกตเบิ่งพี่น้องการออกแดงๆนะครับ
ครับ
ครับ พันธุ์ก้านแดง
หลายคนก็ถามว่าเอ้าพ่อวัฒนาอยู่ไสนะครับพ่อวัฒนาอยู่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เลยว่า สอบก็เลยบอกพี่น้องไว้นะครับแล้วก็ หลายคนก็ว่าบ่แม่นเจ้าไป ขวดมันผู้อื่นบ่ครับบ่แม่นนะครับคือของเจ้าของเองนะครับเพราะว่าของเจ้าของก็40กว่าไร่แหละครับ ของเจ้าของนี่40กว่าไร่นะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาส้มนะครับนี่ ครับ
ครับพาพี่น้องมาเบิ่งครับ
ครับนี่พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับมัน
มันสำปะหลังพันธุ์
3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนนะครับนี่ครับนี่พันธุ์ก้านแดงครับนี่ครับ
ก้านแดงครับนี่ครับ โอ้
นี่ครับวิธีการ
นี่ครับ
หัวมันสำปะหลังนะครับนี่ครับบางที
นี่ครับ
อันนี้คือเขา ดูแลตั้งแต่น้อยนะครับนี่เขาดูแลตั้งแต่เริ่ม ใส่ท่อนพันธุ์นะครับนี่ครับ แต่ว่าหลายคนก็ถามว่าเอา ของเจ้ามันก็จะเป็นหัวดีแท้นะครับคือเขา เริ่มใส่ 4Tree ตั้งแต่เริ่มใส่ท่อนพันธุ์มันนะครับ ตั้งแต่เขาเริ่มใส่ พุ่นละครับ นี่เขาก็แส่อยู่ประมาณ5 นาทีหรือ10 นาทีนะครับแส่หึงบ่ได้นะครับนี่ ตอนที่เขาตัดพันธุ์นะครับ เขาก็แส่อยู่ประมาณ5 นาที10 นาทีบ่เกินนี้นะครับ
อ๋อ
เขาก็มักไว้ประมาณ2 มื้อนะครับ
ก็คือขั้นตอนแรกเนาะ
ครับขั้นตอนแรกจังว่าเพิ่นได้หัวแบบนี้นะครับก็เลยจะเล่าประวัติให้ฟังจักหน่อยนะครับ
โอ้
บัดที่นี่ก็ เขาแซ่ก็ประมาณ5 นาที10 นาทีนะครับนี่ เขาแซ่กันประมาณ5 นาที10 นาทีเขาเอาขึ้นมามักไว้2 มื้อนะครับเขาก็มาปลูกนะครับ หลังจากมาปลูกแล้วก็ประมาณ15 มื้อนะครับ หลังจากปลูกแล้วก็ประมาณ15 มื้อเพิ่นก็จะออกประมาณ 2-3 ใบ
ครับ
เขาก็เริ่มมาใส่ 4Tree นะครับ เริ่มฉีดครั้งแรกหลังจาก15 มื้อไปแล้วหลังจากที่เขาปลูกไปแล้วนะครับ15 มื้อ เขาก็ฉีดครั้งแรกนะครับ ครั้งที่2เขาก็ต้องฉีด ติดกันมาอีกก็คือ15 วันต่อครั้งหนึ่งนะครับ
15 วันต่อหนึ่งครั้ง
ครับ15 วันต่อหนึ่งครั้งแล้วก็15 วันต่อหนึ่งครั้งนะครับฉีดติดต่อกันอยู่บ่ต่ำกว่า3 ครั้งนะครับ หรือ ประมาณ3 ครั้งนะครับเขาฉีดติดต่อกันนะครับ นี่จะว่าเพิ่นได้เป็นผลแนวนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮา เห็นเป็นหัวแนวนี้แล้ว เฮาเฮ็ดจังได๋สิให้เพิ่นหัวใหญ่เนาะเฮ็ดจังได๋สิให้เพิ่นหัวใหญ่แล้วก็ มีน้ำหนักนะครับนี่ อีก7 เดือนนะครับเฮ็ดจังไดเพิ่นสิ หัวใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักนะครับนี่ครับ เงานี่รู้สึกว่าจะ <laughs> ประมาณ20 หัวนะครับนี่ครับประมาณ20 หัวนะครับนี่ ถ้าไปหัวละกิโลนี่พี่น้องก็คิดเอาเลยว่า <laughs> ประมาณ20โลนะครับอันนี้เขาคิดพอถ่วมๆไว้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่
ครับ แปลงนี้อยู่ประมาณ15ไร่เนาะ
ครับแปลงนี้อยู่ที่ประมาณ15ไร่นะครับนี่แปลงนี้นะครับ
นะครับ พันธุ์มันนี่ก็คือเป็นพันธุ์
พันมัน พันการแดงนะครับ
ก้านแดงเนาะ
ครับพันการแดงนะครับนี่
นะครับ ในช่วงระยะเวลานี้เขาฉีดมาแล้ว2ครั้งเนาะ นะครับแม่นบ่ครับ
ครับ ประมาณ
ครั้ง
3ครั้งครับสามครั้งนะครับนี่ใส่มานี่ครับครับ ครับ นี่เขาก็เริ่มจะ ฉีดระเบิดหัวนะครับนี่ เขาจะฉีดระเบิดหัวนะครับนี่ที่นี่นี่ครับ เขาก็จะระเบิด เขาจะเริ่มจะระเบิดหัวเพราะว่าให้เพิ่นหัวใหญ่แล้วก็มีแป้งนะครับนี่ครับเพิ่นจะมีหัวใหญ่แล้วก็มีแป้งนะครับนี่ครับ แต่ว่าเขาก็เลยเตรียมการนะครับนี่ครับเขาเตรียมการนะครับ เฮ็ดจังไดเพิ่นว่าอันจะฉีดคือกันจะบอกครับ ตอนเฮา ตอนมันสำปะหลังยังน้อยนะครับเขาจะฉีดบ่คือกันนะครับ นี่ 4T นะครับนี่2ซ้อนนี่ครับนี่ครับ 4T 2ซ้อนต่ออะมิโนแบ็ก1ฝานะครับนี่ ผู้ใดก็ถามว่าเอาฝามันอยู่ไสครับฝามันอยู่นี่นะครับนี่ครับนี่ 4T 2ซ้อนนะครับนี่ 4T 2ซ้อนต่ออะมิโนแบ็ก1ฝานะครับนี่ครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่
ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ
ครับต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นกับประมาณอันนี้ขวดน้อยก็สิได้อยู่ประมาณ5ไร่นะครับนี่ขวดนี่กับประมาณ5ไร่นะครับถ้าเราเอาขวดใหญ่นี่ก็15ถึง20ไร่นะครับนี่ครับถ้าเราเอาขวดใหญ่ก็15ถึง20ไร่นะครับ
อันนี้ขวดใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ
ครับขวดใหญ่ถ้าผู้ใดมีประมาณ20ไร่ขึ้นเมื่อนี่เฮาผมขอแนะนำเอาขวดใหญ่ครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดมี4-5ไร่เฮาก็เอาขวดน้อยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
มีสูตรทดลองเนาะ
ค่าเป็นสูตรทดลองนะครับ ตัวนี้มันก็อยู่ราคานะครับราคาอยู่ที่ ตัวนี้ก็600นะครับตัวนี้ก็600นะครับ ชุดนี้ 1,200 ครับชุดนี้ 1,200 ครับ
ครับ ชุดเล็กนะครับเป็นชุดระเบิดหัว
ครับชุดนี้ 1,200 ครับ
นะครับอยู่ที่
นี่ครับ
1,200 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับหรือจะเอาชุดใหญ่นี่ก็ได้ครับนี่
ครับ
ชุดใหญ่นี่ก็อันนี้ 1,700 บาทนะครับ
1,700 บาทนะครับมี 1,000 มิลลิลิตรนะครับ
ครับตัวนี้ก็ 600 บาทนะครับนี่ครับ
ครับ600 บาท
ถ้าจะเอาชุดใหญ่ ก็ได้นะครับแล้วแต่พี่น้อง สนใจว่าจะเอาชุดใดก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาปลูกจากไรนะครับขึ้นอยู่ว่าเขาปลูกจากไรหรือว่าจะเอาไปทดลองก่อนก็ได้นะครับถ้าจะเอาไปทดลองก่อน ก็เอาชุดเล็กก็ได้ครับนี่ครับ แต่ว่าผมก็อยากให้พี่น้องเปิดใจใส่ 4Tree เพราะว่าเพิ่นประหยัดลดต้นทุนนะครับ แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับบ่แม่นว่าลดต้นทุนแล้วก็บ่เพิ่มผลผลิตบ่แม่นเด้ ก็คือ เพิ่มผลผลิต ขึ้นมาอีกแล้วก็เฮาลดต้นทุนนะครับนี่ แต่ว่าอยาก ให้พี่น้องเปิดใจใส่ 4Tree นะครับเฮาจะได้พ่อมีเงินเหลือกันนะครับ
อ่ะ ครับ อ่ะผมฝากโปรโมชั่นนะครับสุดท้ายครับ
ครับโปรโมชั่นครับ1ซอง600 บาทนะครับ1ซอง600 บาทนะครับ3ซองนะครับนี่ครับ3ซอง 3ซองก็ 1,500 บาทนะครับหรือ1กล่องนะครับ1กล่องแถมเสื้อ1ตัวนะครับ4,500 บาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ หรือจะเอา อะมิโนแบกนะครับขวดเล็กก็600 บาทนะครับขวดเล็กก็600 บาทนะครับขวดใหญ่ก็ 1,700 บาทนะครับถ้าผู้ใดสนจิตสนใจนะครับโทรมานะครับเบอร์พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ
1,700 บาท
098626 6269116นะครับ 0986269116นะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับถ้าสนจิตสนใจตัวไหนนะครับก็โทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับหรือว่าอยากได้อะมิโนแบกก็ได้ครับหรือว่าจะได้อยากได้ขวดเล็กก็ได้อยากได้ขวดใหญ่ก็ได้ครับหรืออยากเอา 4Tree ก็ได้นะครับ4Tree เพิ่นก็ดีนะครับ แต่ว่าฉีดอ้อยก็ได้ครับฉีดข้าวก็ได้นะครับนี่บ่แม่นว่าจะฉีดได้ตั้งแต่เฉพาะมันนะครับ แล้วก็ ฉีดพวกพืชผักสวนครัวต่างๆก็ได้นะครับนี่ครับบ่ว่าจะเป็นพวกบักพริกหรือว่าผักบัวผักเทียมก็ได้นะครับนี่ถ้าผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ ก็โทรสั่งมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้อำลาไปก่อนครับอ้าวสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ